ใช้งานตัว iPad mini เจ็ดนะครับ แล้วก็อยากได้เคสนะครับ ตัวนี้เราซื้อเคสตัวนี้มานะครับ เป็นเคสแบบฝาพับนะครับ กล่อง ESR นะครับ Magnetic Case นะครับตัวนี้ ลักษณะของการใช้งานก็ไม่มีกรอบข้างนะครับ สวัสดีนะครับสำหรับเราที่ชอบลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ ด้านในก็จะมีกล่องชั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราสั่งมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ มีสีดำด้วยนะครับ แล้วก็สีอื่นด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ใช้งานสะดวกนะครับ แปะกับฝาหลังกล่อง iPad mini เจ็ด ได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นะครับ ง่ายสะดวกดีนะครับ นี่ครับ เล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาด้วยนะครับ ด้านหลังก็เว้นช่องไว้พอดีนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านข้างจุดนี้ ใส่ Apple Pencil ได้นะครับ ครับ เก็บ Apple Pencil ได้สะดวกดีนะครับ ไม่ต้องกลัวหล่นนะครับ น่าสนใจนะครับ เคสตัวนี้เพื่อนๆดูในตะกร้าได้นะครับ ในตะกร้าผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่ในวิดีโอนะครับ กดเข้าไปซื้อ ช่วงนี้มีช่วงโปรโมชั่นลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สองพัน บาทของ YouTube อยู่ เพื่อนๆดูนะครับ โค้ดมีจำกัดนะครับ ต่อวัน ลองเช็คดูนะครับ